แม่หมอสมัครเล่น โดยฟองสนานจามรจันทร์ คาดผลตรีเทพย้ายราศีต่อคนลัคนาสถิตตุล ภาพลัคนาสถิตราศีตุลและเรื่องราวต่างๆของชีวิตและดาวจรสำคัญที่ทำมุมกับดวงชะตา พระราหูจรแปด ย้ายจากมีนเข้าเดินในกุมระหว่าง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระฤหัสบดีจรห้า ย้ายจากพฤษภเข้าเดินในเมถุน สิบสาม พฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเสาร์จรเจ็ด ย้ายจากกุมเข้ามีน ระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินผิดปกติ พระเสาร์จรเจ็ด เดินกลับเข้าราศีกุม ระหว่าง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มฤตยูจรศูนย์ เดินในราศีพฤษภ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคม สอง เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวสำคัญทางโหรที่เรียกกันว่าตรีเทพ อันได้แก่พระราหูจรแปด เจ้าของความลุ่มหลงมัวเมาความมืดอวิชชาหรือตัวแสบ พระฤหัสบดีจรห้า เจ้าแห่งปัญญาพิสุทธิ์หรือหัวหน้าดาวดีเทวดาประจำตัวทุกคน พระเสาร์จรเจ็ด เทพเจ้าแห่งความระทมหรือตัวโทษตัวทุกข์ ตัวเศร้า มีกำหนดจะย้ายราศีในเดือนเดียวกัน จึงแม้จะได้ทำนายเค้าโครงชีวิตกว้างๆของคนทุกลัคนาราศีไปแล้ว ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในวาระตรีเทพ ย้ายราศีเวลาใกล้เคียงกันนี้ ขอย้ำถึงผลให้เป็นแนวทางใช้ชีวิตกว้างๆ สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุล ทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำคำทำนายไปใช้ผิดประเภทเป็นชาวราศี ดังนี้ หนึ่ง ย้ำเตือนว่าพวกท่านยังอยู่ในระยะ เจ็ด ปีที่เริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะไปสิ้นสุดประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่อาจจะพบเจอเป็นระยะระยะด้วยเรื่องแตกแยกกับญาติพี่น้อง หรือเพื่อนสนิท หรือยุ่งยากมรดก หรือการเงิน หรือเจอประสบการณ์กับอำนาจลึกลับ หรือไม่ลูก หรือแฟนป่วย หรือไม่อารมณ์อาจจะเศร้าหมอง มฤตยูจรศูนย์ เดินในราศีพฤษภ ภพที่แปด มรณะ เรื่องอำนาจลึกลับนั้น มีคนถามกันมากว่าเป็นอย่างไร ผู้เขียนก็มีตัวอย่างให้ เช่น จู่ๆหมายศาลก็มาถึงบ้านโดยไม่รู้ตัว เพราะไปกดไลค์ แชร์ หรือบางท่านถูกผู้มีอำนาจแย่งชิงของรัก หรือถูกเจ้าลัทธิหลอก หรือปรากฏการณ์ที่โหรเองก็ฮือฮา คือเจ้าชะตาเกิดอุบัติเหตุ ขณะที่กำลังได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนในห้องฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ธนาคารโทรเข้ามือถือ อนุมัติเงินกู้ หรือไปนวดแผนโบราณ คนนวดคลำเจอก้อนเนื้อก็มี สอง ปรากฏการณ์ถึงอย่างไรก็บวก คือตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้ว ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือแม้จะมีหงุดหงิด หรือทุกข์ในอารมณ์บ้าง แต่ก็มีโอกาสได้ของที่เป็นกลางๆ เกี่ยวกับบ้าน หรือที่ดินหรือรถเก๋ง หรือการเรียน หรือแฟน หรือเด็กๆในดูแล เช่น จิตตก เพราะลูกไม่ได้ดังใจ หรือลงสนามแข่งขันแต่ได้ที่สอง หรือขายของได้มากแต่กำไรแค่กลางๆ หรือได้แฟนหน้าตาดี แต่ตัวไม่สูงดังใจหวัง หรือฟ้องคดีได้เงินเพียงครึ่งหนึ่งของที่ฟ้อง หรือได้อสังหาก็ระดับกลาง เป็นต้น สาม เกณฑ์ออกแนวลบผันผวนจัด ที่จะเริ่มตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปยาวนาน สิบแปด เดือน ไปถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่พวกท่านมีโอกาสเจอเรื่องกระทบกระเทือนใจ หรือเสีย หรือถูกแย่งของรัก เน้นไปที่แฟน หรือลูกๆ หรือเด็กในดูแลเป็นระยะระยะตามโฉลก เพื่อนปองของเราขัดข้องก็จะเอา พระราหูจรแปดเดินในราศีกุมภพที่ห้า ปุตตะ มาตรฐานเกษตร เช่น เป็นระยะที่จะเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่น หรือถูกแย่งแฟน หรือผิดหวังที่แฟนใส่ใจน้อย หรือต้องยอมให้ลูกไปอยู่บ้านอื่น เพื่ออนาคตที่ดีกว่า หรือจำใจต้องขายบ้านที่เคยอยู่ หรือปลวกกัดภาพเขียนที่มีคุณค่าทางจิตใจ หรือจำต้องให้หมอตัดหน้าอกเพราะมะเร็ง หรือนักร้องคนโปรดจากไปเศร้าซึม เป็นต้น ขอให้กำลังใจพวกท่านเรื่องแฟน ความรัก หรือลูก หรือเด็กๆในดูแล เพราะไม่ว่าจะผันผวนแค่ไหน ในระยะเวลา สิบแปด เดือนนี้ หวังได้ว่าที่สุดแล้ว ผลสรุปจะออกมาบวก สี่ ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ประมาณ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้ว ที่พวกท่านเจอกับปรากฏการณ์หัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนักเข้าห้อง ไอ ซี ยู ช่วยคุมชะตาไม่ได้ ทำให้ได้ความผิดในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ จนแทบจะถอดใจตามโฉลก ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปรา พระฤหัสบดีจรห้า เดินในราศีพฤษภภพที่แปด มรณะ ขนาดบางท่านเข้าวัด พระยังหมางเมิน หรือถูกกล่าวหาในสิ่งที่ไม่ได้ทำ แต่ถ้าจะมีด้านบวกบ้าง คือได้มรดกหรือของเก่า ต่อไปนี้เริ่มตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์เปลี่ยน เพราะเทวดาประจำตัวของพวกท่านที่เคยป่วยหนักเหมือนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู กลับฟื้น แม้จะไม่มั่นคงนัก ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลมาคุ้มครองดวงชะตา ผลคือเรื่องด้านลบมากที่รอเกิดในทางชีวิตจากเกณฑ์อื่นจะเหลือเพียงลบ หากลบจะเหลือลบน้อย และหากลบน้อยจะปัดเป่าไปได้ พฤหัสบดีจรห้า ย้ายจากราศีพฤษภภพที่แปด มรณะ เข้าเดินในราศีเมถุน ภพที่เก้า สุภะ มาตรฐานปรเกษตร อุจจาวิลาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกระทบกระเทือนใจที่รอเกิดตามเกณฑ์ที่สามนั้น โดยเกณฑ์นี้จะช่วยให้พวกท่านมีสติหรือเข้าใจ หรือค่อยๆทำใจได้ โดยเหตุผลและปัญญา พุทธจริตช่วยคลายอาการกระทบกระเทือนใจได้บ้าง อีกทั้งเกณฑ์นี้พวกท่านจะได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนา โชคดีหรือได้บวช ได้เดินทางไกล หรือได้รับการสนับสนุน และได้สถานะที่ไม่มีอำนาจบังคับบัญชาตามโฉลก ได้ฐานา สุขลาภมา อยู่นองเนือง เช่น ได้ตำแหน่งที่ปรึกษา หรือได้ตำแหน่งเพิ่มอีกหลายตำแหน่ง แต่ไม่ได้เงินเพิ่มจากตำแหน่งเดิม หรือได้เป็นประธาน หรือกรรมการผ้าป่า หรือชนะคดีความ หรือได้ทุนมาทำวิจัย เป็นต้น เกณฑ์นี้ถ้าจะออกแนวลบบ้าง ก็เช่น พวกท่านอาจจะป่วย หรือต้องรับมือกับการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือหนี้สินในครอบครัว แต่ก็อยู่ในวิสัยที่จะรับมือได้ ห้า ออกแนวบวกระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากที่ได้อะไรกลางๆมานานตามข้อสอง กลับจะได้ซ้อมรับโชคใหญ่ บนเงื่อนไขคือ จะต้องผ่านการต่อสู้หรือดิ้นรน หรือประมูลหรือแข่งขันหรือไขว่คว้า ที่แม้จะไม่ได้ง่ายๆ แต่ผลที่ได้ออกจะใหญ่ตามระดับวาสนาตามโฉลก ได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ พระเสาร์จรเจ็ดเดินในราศีมีน ภพที่หก อริ โดยการได้นี้เน้นไปที่สิ่งที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิต ได้แก่บ้าน ที่ดิน รถเก๋ง ทรัพย์ในดินสินในน้ำ หรือมรดกของครอบครัว และการเรียน ถ้าจะออกแนวลบสำหรับเกณฑ์นี้คือ อาจจะมีคนในครอบครัวป่วยหรือจากไป เช่น สอบชิงทุนได้เป็นหนี้มหึมา แต่เป็นหนี้ดี หรือประมูลได้โครงการที่ทำแล้วโหดหิน หรือสอบเข้ารับราชการได้ เริ่มรับเงินน้อยแต่มั่นคง หรือเริ่มเป็นหนี้บ้าน หรือสถาบันการเงินที่เคยยึกยักอนุมัติเงินกู้ เป็นต้น ถ้าปรากฏการณ์นี้จะยังไม่เกิดให้ทันสังเกตในช่วงระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้อดทนรอ เพราะปีหน้าพวกท่านจะไปรับเต็มๆ ในระดับ สามสิบ ปีมีให้เพียงหนึ่งครั้ง เป็นเวลายาวนานถึง สอง ปีครึ่ง หก ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กลับไปรับเกณฑ์ แม้จะมีหงุดหงิดหรือทุกข์ในอารมณ์บ้าง แต่ก็มีโอกาสได้ของที่เป็นกลางๆ เกี่ยวกับบ้าน หรือที่ดินหรือรถเก๋ง หรือการเรียน หรือแฟน หรือเด็กๆในดูแล ตามข้อสอง กล่าวโดยสรุป ระหว่างพฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดาวใหญ่ พร้อมกันย้ายราศีในเดือนเดียวกันนี้ พวกท่านน่าจะออกแนวบวกมากกว่าลบ คือดวงชะตาที่เคยตกจะฟื้นเข้มแข็งขึ้น แม้จะขายังสั่นๆอยู่ ช่วยทำให้เกณฑ์ลบ ที่จะเกิดลดความรุนแรงลง แถมมีโอกาสซ้อมรับโชคใหญ่ ต่อด้วยรับอะไรกลางๆ เพียงแต่ระวังการเสีย หรือผันผวนจัดเกี่ยวกับของรัก